สวัสดีครับวันนี้ Big Media 9 นะครับ หลังเลิกงานเย็นๆแบบนี้นะครับหาเมนูเด็ด มากินกันให้แซ่บๆกันเลยนะครับวันนี้ Big Media 9 ภูมิใจเสนอเมนู ไก่อบฟางสุดเด็ด มหาเด็ดเด็ดเด็ดครับ ส่วนประกอบก็มี
นี่หมักไก่เนี่ย
ครับ
เครื่อง
ครั้งแรกนะครับเราก็ต้องนำไก่มาล้างแล้วก็มาหมักไก่ด้วย
พริกแกง
ฮะ
พริกแกงน้ำพริกแกงหมักไก่เนี่ย ก็จะมีอะไรวะ ตะไคร้ใบมะกรูด
มีตะไคร้ใบมะกรูด
รากผักชี
รากผักชี
พริกไทย
พริกไทย
แล้วก็โขลกให้ละเอียด
ครับผม
แล้วก็ส่วนผสมก็จะมี
แล้วก็โขลกให้ละเอียด ก็นอกนั้นก็เอามา
นี่คือส่วนพริกแกง
คลุกเคล้า
ส่วน นี่ก็จะมีรสดี
ตัวไก่นะครับ
แล้วก็ซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำมันหอย
รสดีซอสฝาเขียวน้ำมันหอย
แต่แล้วก็
และคลุกเคล้าให้ทั่วกันนะครับ
แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเพราะว่ามันไม่มีสูตรที่ตายตัว
แล้วก็มาหมักทิ้งไว้ประมาณ
30 นาทีให้ดีต้อง30 นาทีเพราะว่า
30 นาทีครึ่งชั่วโมงนั่นเองครับ
มันจะได้เข้าเนื้อ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยรอดูตอนเผาอีกรอบหนึ่งตอนอบ
นี่ก็คือ
นี่คือวิธีหมัก
ไก่อบฟางสูตรเด็ดมหาเด็ดครับไม่ใช่เด็ดธรรมดานะครับมหาเด็ดเด็ดครับ
หมักไก่ไว้ก่อนครับ
ต้องติดตามกันตอนต่อไปครับ
30 นาทีครับเดี๋ยวค่อยมา รอดูตอนที่เผาแล้วก็ออกมาว่าจะดำหรือจะเหลือง
ซื้อไก่ที่ตลาดครับตัวละประมาณ68 บาทครับ เป็นเมนูที่บอกว่ากินสบายทั้งครอบครัวครับ คุณพ่อคุณแม่คุณลูก เหมาะสำหรับเมนูที่ ในช่วงปลายปีสิ้นปีนะครับขึ้นปีใหม่ต้น สิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอแนะนำเมนูไก่อบฟาง เมนูเด็ดของผมครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับ
หมักไก่ทิ้งไว้แล้วก็ไปทำน้ำจิ้ม ซีฟู้ด
ตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีในการทำไก่อบฟางนะครับขั้นแรกเราก็ต้อง ตอกไม้ลงไปนะครับ แล้วก็เอาไก่สวมข้างบนมา ไก่อบฟาง
ไก่อบฟาง
ฟัง
สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการแก้มือจากเมื่อคืนนี้
เฮ้ยทำไมไม่เอาเสียบตรงนี้นั่นแล้วตรงที่หน้าอกนะ ได้ไหม เออขามันจะถึงดินนั่น
ขามันหยอดลงงั้นเหรอ คอห้อยเหรอ
อ่ะปิ๊บมาครับ
ขึ้นมา
นี่ครับออกปิ๊บ
ที่มีไอ้เครื่องในอยู่นี่เอาไปมาใส่ด้วยไหมเมื่อกี้นี่
แน่นอน
ที่หมักอยู่เนี่ย
ไม่ครับ
มันนั่น
เป็นไง ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ปะ ยก
ฟางโปะ
นี่ก็เอาฟางปิดนะครับ แต่เราจะทำ3รอบ
เอาไม่เอาทรายปิดหลังไอ้นั่นล่ะ ไม่เอาทรายปิดหลังปี๊บก่อนล่ะ
ไม่เอาคนละสูตร
ฮะ
โอ้ยไม่ได้แต่จงสูตรไหนก็ต้องใส่
นี่นะ
ใช่เอาทรายปิดหลังปี๊บ
ไม่ก่อนใช่ไหม เอาละ ไป
โปะให้หนาเลยสิ
ตอนแรกใช่ไหมครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ เอาให้หนาๆไปเลย ด้านเนี้ย
ไหน
เนี่ย ให้คุมปิ๊บให้หมดเลย
คุมหนาๆหน่อย มันจะได้ไม่หมดไว้มันจะได้ ร้อนๆหุ่นอยู่ในนั้น
เหมือนเราเผากองฟางเอาใส่อีกให้เยอะกว่านี้อีก ใส่อีกเชฟใส่เยอะเลย หนาๆไปเลย ฝั่งเนี้ย
เอา
ใส่อีก
มา
ใส่หนาไปเลยรอบแรกใส่ให้หนาที่สุด
โอเคนะครับ ส่วนในการรอบแรกเราต้องให้ฟางหนาสักหน่อย แล้วก็จุดนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านมา
ผู้ใหญ่บ้านมาพอดี และนี่ก็คือไก่อบฟางนะครับรอบแรกก็จะใส่ฟางหนานิดหน่อยนะครับ
ลมฟัง
นี่ก็เผาฟาง รอบแรกครับเราก็จะ ปล่อยให้ฟางนี่ มอดแล้วก็เย็นตัวลงสักพัก แล้วเราค่อยเอาฟาง มาล้อมรอบตัวปี๊บนี่ก็คือไก่อบฟางนั่นเองครับเพื่อจะทำต่อในรอบ2แล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบ3ครับ ทำแบบนี้3รอบครับ
ใส่ฟางรอบที่2
จุดเลยก็ได้ โอ้ พ่วงกับอยู่เฉย
และหลังจากที่จุดไฟรอบแรกไปแล้วนะครับ เราตอนนี้เรามาจุดไฟรอบ2พอไฟรอบ2ก็ปล่อยให้มันมอดไปเองนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ต่อด้วยรอบ3เป็นรอบสุดท้ายครับ
อีกรอบนึงใช่ไหม
นี่ก็คือสูตร
ใช่ครับ
เด็ดมากครับ
แล้วนับเวลาไหม
ไม่
10 นาทีคาบอะไรคาบหินมาใช่ไหม
และนี่ก็คือรอบที่2นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ไฟ มันมอดลงครับเดี๋ยวสักพักก็ เริ่มมาต่อ กองฟางรอบสุดท้ายครับก็จะเป็นอันเสร็จขั้นตอน สูตรไก่อบฟางมาตรฐาน YouTube ครับ
ไม่ออกฟาร์มเงินล้าน
รอบนี้คือเส้นแดงนะครับ จะดำหรือจะไม่สุกก็อยู่ที่รอบนี้นะครับ
<laughs>
ใช่ละ
รอดูไก่กัน
ใส่ข้างนี้เข้าไป พอดีแล้วใช่ไหม จุด
เอากระสอบถอยด้วยนะเดี๋ยวมันจะโดน
กระสอบใหญ่ๆเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ได้ดีว่ะ
ไก่อบฟางครับจุดฟาง เป็นรอบที่3รอบสุดท้ายครับแล้วก็ปล่อยให้ ฟางไฟมอดไปเองครับแล้วก็พักไว้ประมาณ10 นาทีแล้วค่อย ยกออกครับ ยกปี๊บออก ตอนนี้เราจะมาลุ้นว่าไก่ของเราจะเป็นสีเหลือง สีส้ม สีเหลืองทองอารามหรือเปล่านะครับ เรามาตามติดนี่ก็ผมทำตามสูตร ที่เพื่อนๆแนะนำทาง YouTube ไว้เป็นอย่างดีนะครับ
ไม่บอกว่าครั้งแรก
ทำครั้งแรกเลยครับเนี่ย ตอนนี้เราก็จะ เอาไก่ เอาปี๊บออกจากไก่แล้วนะครับ มาลองลุ้นกันว่าไก่จะสวยขนาดไหน น้องปัดข้างบนก่อน
เอาข้างบนไว้มีไฟอยู่ มันลุ้นตรงนี้แหละตรงยกปี๊บออกนี่แหละ
เอานี้ออกดิ
ใครจะเป็นคนยก
กวาดข้างบนออกดิ
ใครจะเป็นคนยกเช่นแกทำยกแกเป็นคนทำ
เอาผ้าอะไรไปรองที่
เอานี่ก็ได้เอาฟางก็ได้
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนให้มัน
มันหายควันเหรอ มาลุ้นกันครับ
เอาตะจองอ่ะ
มาลุ้นกันครับ ว่า มันจะเป็นไก่หรือจะเป็น
มาลุ้นกันครับ
เป็นกาใช่ไหม
ค่อยๆนะครับ
เฮ้ยพี่เหลี่ยม
สวยพี่เหลี่ยม
โอ้เหลืองอลามเลย
เหลืองเป็นไง
สวยดีสวยดี
มันไม่มีน้ำตาลมันก็เลยเหลือง เชื่อฉัน
สวย
เชื่อข้าพเจ้า
สวยสวยสวย
สูตรแม่ต้องเหลี่ยมมาแล้วแต่จงไก่
และนี่ก็คือพระเอกของเราครับไก่อบฟางสูตรไม่ใช่เด็ดธรรมดานะครับเด็ดเด็ดนะครับเรามีสูตรให้นะครับ ยกหน่อย
โอ้มันร้อนเด้อ
สีเหลืองครับนี่
ไม่ใช่เด็ดธรรมดาครับ
ได้อยู่
สูตรนี้ สูตรของตะเคียนใช่ไหม
นี่ครับ วันนี้บิ๊กมีเดียก้าล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับพ่อใหญ่จง
ช่วยกำลังใจให้อย่างดีเลยใช่ไหม
แม่ทองเรียมแล้วก็น้องเฟรนอยู่ไหน
เชฟ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่จงครับเป็นกำลังใจให้อย่างดีอยู่เคียงข้างจนนาทีสุดท้ายใช่ไหม
ครับผม วันนี้สวัสดีครับ